สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็เจอกันกับนี่มันเป็นกล่องสุ่มที่จะได้ชุดนะคะเป็นชุดสงกรานต์แบบใหม่แล้วก็มีชุดแบบเก่าในรูปนี้ด้วยนะคะเรามีชุดของผู้หญิงแล้วเหมือนตอนนั้นชุดผู้หญิงจะแจกฟรีแล้วก็ชุดผู้ชายจะเป็นซื้อนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อชุดผู้ชายไว้อะทุกคน เราคิดอยู่ว่าจะเอาอันไหน ทุกคนว่าอันไหนดีอันใหม่ดีกว่าเนาะเพราะว่าทุกคนจะได้รู้ด้วยว่า109โทเค็นหมดกี่เพชรกระเป๋าช้างน่ารักมากเก๋ โอเคค่ะก็วันนี้วันแรกนะคะลดเหลือ6เพชรด้วยพอลดเหลือ6เพชรแล้วนะคะเราก็จะดีใจมากนะคะที่เขาลดให้เราก็ส่งกันเลยนะคะไปกันเลยครั้งแรกไปเลย เอากี่กล่องดี30ไปเลข3เลขสวย180เพชร ปราบเขาให้อุ๊ย อะไรอะรองเท้า อ๋อแล้วก็มาแบบเป็นแบบเช่านะคะ ได้24โทเค็นได้ไอวอลมา1อันด้วยนี่ ก็ได้มา24โทเค็นนะเดี๋ยวต่อเลยนะคะ เท่าไหร่นะใช้ตั้ง109สัก40ค่ะ240เพชร ไปเลย ได้เป็นรองเท้ามาอันซ้ำอันเดิมปะก็ได้เสื้อเช่านี้แล้วก็เป็น35โทเค็นมีท่าด้วยอุ้ยทุกคนมันมีท่าด้วยนะนี่อุ้ยท่านี้เราไม่มีอะค่ะนี่ใครที่ไม่มีท่าก็น่าจะคุ้มนะคะส่วนคนที่มีแล้วก็อาจจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะเอ๊ะหรือว่าก็อาจจะคุ้มก็ได้ต่อเลย30ไปค่ะ30 40 30 27โทเค็นทำไมไม่ออกแบบอื่นบ้างเลยอะ86โทเค็นแล้วค่ะ40ไปเลยค่ะเพื่อความรวดเร็วใช่ปะ40โทเค็นจัดไปค่ะ ทุกคนว่า หมดเยอะไหม ลืมจดเพชรไว้ด้วยเดี๋ยวไปสรุปอีกรอบหนึ่งนะว่าหมดกี่เพชรแต่อยากได้กระเป๋ามากเลยเอาไปแลกอะไรดีอะ แลกอันนี้ก่อนละกัน เพิ่มนิดนึงนะคะตรงนี้ลืมจดเพชรไว้นะ109โทเค็นนะคะเป็นชุดใหม่นะหมดไป840เพชรนะคะ ชุดนี้ก็จะมีเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หมวกนะคะเอาจริงๆหมวกเท่สุดแล้ว จริงๆเสื้อก็เท่อยู่นะ เหลืออีก20โทเค็นค่ะ เอาไปทำอะไรดีไม่มีอะไรทำมวย สงสัยจะต้องแลกเสื้อกันดีไหมคะ จริงๆเสื้อผู้ชายตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เอาสักท่าเต้นละกันนะคะ สักอีก ตอนนี้มี20ค่ะ ทีละกล่องไปเลย ออก2 1โอ้ผม โอ้ มีขอโทเค็นค่ะ ขอโทเค็น เค็นไปไหน โอ้ อุ๊ยออกยากนะ ถ้ากด1ครั้งออกยากอยู่นะคะ ครบยัง27อีก28 29อีก2อัน พอดีเลย ท่าทางน่าจะได้ใช้มากสุดนะ ก็เดี๋ยวไป นี่เลยแลกเลย ไปกี่ชุดใหม่ อยู่ไหน เสื้อก็โอเคนะ มีอะไรไม่รู้วนๆข้างหลังด้วย เราว่ากางเกง ปกติไปอะกางเกงตัวเนี้ยสวย แต่ไม่ได้มา เราต้องใส่กางเกงแบบ อันนี้นิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้แบบเป็นลวดลายเยอะเกิน หากางเกงที่มันแบบไม่มีลวดลายก่อน จะให้เสื้อดูเด่น นี่และการแต่งตัวนี้เป็นแนวการแต่งตัวมั่วนะคะ ใครที่จะทำตามก็ไม่ต้องทำตามนะคะ เพราะว่ามันไม่สวย กางเกงสีขาวดีไหมคะ กางเกงก็เยอะเหลือเกินหาไม่เจอ เกงช้างไหมคะ จะได้เหมาะกับเทศกาลสงกรานต์ นี่เลยเหมาะมาก เป็นแบบว่าเหมือนไปเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็ใส่เป็นกางเกงขาสั้นเพื่อที่จะให้แห้งง่าย ใช่ค่ะ อันนี้รองเท้า เดี๋ยวเราจะลองใส่ผมสีฟ้ากันนะคะ ที่เราได้แบบเช่ามา12 วัน อุ๊ยหล่ออยู่นะผมทรงเนี้ย ใส่ท่าปิดปาก หล่อมาก เราต้องใส่แบบ ออกแนวขาวๆนิดนึง หล่อมากจริงๆ หล่อเวอร์ เดี๋ยวลองเล่นให้ดู เราจะ ไม่พูดเยอะนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะตั้งใจยิงจะไม่เอาเหมือนรอบที่แล้วแล้วว่าแบบเราจะต้องได้ที่หนึ่ง ให้ได้ อันนี้คือคิดไปเองใช่ไหม นั่นนี่คือหน้าตาของคนที่ไม่ได้นอนนะคะ ทำอะไรเล่นสงครามแค้นนะคะก็เลยไม่ได้นอน แกไม่มีเสียงอะแก เกมฉันไม่มีเสียงแกทำยังไงอะ แกเกมฉันไม่มีเสียงแกทำยังไงอะ แกเกมฉันไม่มีเสียงฉันควรทำยังไงอะ อ๋อฉันต้องอัดใหม่แน่เลย เมื่อกี้เลยไม่ได้มองเลยว่าใครอยู่ไหนมั่ง ไม่ เป็นไรค่ะ ถือว่าตามยถากรรมของเรา ว่าเราจะได้ที่หนึ่งไหม ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ ว่าเราจะได้ที่หนึ่งไหม รัดไม่ได้ โอ้ เฮ้ยเขายิงเราได้ไง หัวปิวแน่เลยตูดโผล่หัวปิว ตุ้ย ได้อยู่นะคะ ไม่เปลี่ยนปืนแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจ แต่เราจะเก็บชิปอัพอย่างเดียวนะคะจะอัพเป็นในส่วนของ สกาอะไรกันเพราะรู้สึกว่าสกา น่าจะแรงกว่าปะ ไปค่ะไปเรื่อยๆนะตอนนี้เหลือ7คนได้มา2คิวแล้ว ขอไม่ขออะไรมากขอที่หนึ่งพอใช่ มีคนตรงนี้ เขาแคมป์อยู่ โอ้ใจหายเลยคิดว่าจะตุยซะแล้ว แย่แล้ว จะตุย เป็นไง วิตกใจมากจริง โอเคค่ะไม่เป็นไรเหลือ4คนแล้ว เราจะเอาที่หนึ่งให้ได้ อันนี้คืออัดเทคเดียวจบอะทุกคน แต่ว่าเราชอบแบบอ้าวติงตึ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 งอุ๊ยอุ๊ยกระสุนไม่ อะไรนะคะไม่เปิดหรอ เขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่า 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 ปืนติดลำกล้องปะ ลูกติดลำกล้องอะไรอย่างเงี้ย เขายิงกันตรงนู้นน่ะ เราจะต้องเป็น คนที่ไปด้วยขอบวกด้วย เป็นไงคะชุดนี้เท่ไหมลองใส่ให้ทุกคนเล่นให้ทุกคนดูนะคะ ใครที่อยากสุ่มนะก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วย นี่ เยี่ยมมาก ก็กิจกรรมนี้นะคะมาตั้งแต่วันที่ 31 มีนาถึงวันที่ 13 เมษายน 2567 นี้นะคะจริงๆก็มีนี่เลยตามนี้เลยนะคะเป็นแบบชุดเซตนะคะแล้วก็ไอซ์บอลด้วย คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีท่าทางนะจริงๆถ้าเราไม่มีท่าทางเนี่ยเราจะคุ้มมากๆเลยแต่ว่าเราได้เป็นแบบโทเค็นเอาไปทำอย่างอื่นได้ก็โอเคนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปสุ่มก็อย่าลืมไปสุ่มกัน รวมมิตรสงกรานต์ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย